วันนี้เราจะมาทำเรือจากขยะที่อยู่ตามชายหาด แล้วมาดูกันว่าเรือของพวกเราจะลอยได้ไหม
เราต้องออกไปจากเกาะนี้ให้ได้ บางระมาดเย่เอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่
ลองนี่ก่อนนะ
การทำเรือเนี่ยทำยังไงเนี่ยป๋า
กูก็ไม่รู้หรอกนะ
ไอเดียไหมตอนเนี้ยไอเดียที่เราจะสร้างเรือ
ต่อไปมันไม่ได้เหรอ
มันหลักการคืออย่าให้น้ำเข้าเรือ
แค่นั้นเอง เนี่ยแค่นี้เรานั่งได้ยังไง
ไม่เซิร์ฟเหรอจริงๆเราต้องตามหาชาวบ้านก่อนที่จะทำเรือแล้วเราติดเกาะว่ามีใครอยู่แถวนี้ไหม
แล้วให้เขาไปซื้อเรือมาให้เรา
ไม่น่าจะถามนะไอ้เหี้ยข้างหลังก็เห็นแล้วว่าเป็นบ้าน
เอ้าเหี้ยบ้านคน
ไอ้เหี้ย
นี่เราเลาะผนังนี่เลย เลาะผนังนี่ทำแพเลย
เมื่อเราอยู่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องหาเจ้าถิ่นเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเรางั้นเอาเลยดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
ไป สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่ยูนครับผม
พี่ยูน พวกผมเนี่ยจะทำแพเนี่ยมันยากไหม
ทำแพไม่ยากแต่ว่าเราก็ต้องมีอุปกรณ์หาพวกของที่เราจะใช้ไม้ใหญ่ๆก็ช่วยได้โฟมลอยทะเลก็ได้
ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถลอยน้ำได้อะทำเป็นแพได้หมดเลย
ใช่แล้วก็เอาพวกนี้แหละมารวมกัน
เฮ้ยมันก็ดูไม่ยากนะ
เหมือนถ้าเรามีไม้ไผ่เราใช้ไม้ไผ่เป็นฐานมันก่อน
ครับ
โครงแล้วทีเนี้ยเราเอาไม้กระดานไปปูข้างบนแล้วก็ใช้เชือกล็อกแล้วทีนี้อาจจะเอาโฟมใส่ข้างในมันก็จะลอย
ซึ่งหาได้จากแถวนี้เลย
ใช่
ก็เนี่ยริมทะเล
ใช่เราก็เดินเก็บกันริมหาด
โอเค
สบายแล้วเรารอดแล้ว
เชือกอะไรได้หมด
เราจะไปหาวัสดุอุปกรณ์มารวมกันก่อน
มันต้องประมาณไหนครับ
อะไรก็แล้วแต่เลยอะไรก็ได้
คำนวณว่าเราจะนั่งประมาณกี่คนจะเดินทางกี่คน
พี่ไปด้วยไหมถ้าไปด้วยนะฮะ
เอาแค่2คนก่อนตัวแทนไปหาคนช่วยไหม
ได้2คน
ไปตามเรือใหญ่มาช่วย
พอทีเนี้ยพองานมันได้เริ่มแล้วเดี๋ยวงานมันจะบอกเองว่าต้องใส่อะไรเข้าไปอีก
อ๋อนี่เป็นวิธีที่พี่สร้างทั้งหมดอย่างนี้เลยไหมค่อยๆสร้างมันเลยใหญ่อย่างนี้
นั่นแหละอะไรก็ตีตีมาอะไรลอยมาก็จับมาแปะเอา
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินหา
อุปกรณ์ก่อน
หาอุปกรณ์
ไป
ห
หนักแล้วพี่เหล็กเหรอ มันเหล็กโอ้ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นว่าไม้ไผ่อะ
ไอ้ที่มันยกคอนทอเหรอวะ
ไม่กล้าถือเบาไปนุ่นเลย
เฮ้ยโซโล
แม่งถือเบา
โซโลเห็นไหมโซ
ระหว่างนี้เดี๋ยวผมไปหาของเพิ่มเติมเยอะได้ครับพี่
ทำแพ้เสร็จเราจะไปพยายาม
เดี๋ยวเราจะไปเกาะนู้นเตรียมดู ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลอยไปเกาะนู้น
ติดเกาะนี้เสร็จไปติดเกาะนู้นต่อ
ไม่น่าติดเกาะด้วยน่าจะจบ
ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราสองคนต้องไปหาของเพิ่มเพื่อมาเติมที่แพนะก็ได้ทั้งเชือกแล้วก็ได้พวกแบบอะไรที่สามารถลอยน้ำได้ก็เอามาเติมเรือได้
ถูกต้องก็เปล่าเนี่ยทำที่ทำอยู่เนี่ย
ถูกต้อง
ทำไมดูไม่แน่นเหมือนพี่เขาเลย
รอสิกูยังไม่ชาร์จเครื่องเลย
พี่เขาแน่นดูแน่นแบบแน่นเอียดเลย
รอก่อน
ไอ้เหี้ยกูว่าหลุดยังไงก็หลุด ยังไงก็หลุด
พี่ยูนเหมือนใครรู้ป่ะ พี่สิงโตนำโชค
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลง
มาอยู่ที่เกาะนี้กี่ปีแล้วครับ
โอ้ยเกิดที่นี้เลยเพราะทีแรกจะเป็นป่าแล้วก็จะมีพื้นที่ประมาณ2 เมตรเป็นบาร์เฉยๆคนที่มาเที่ยวเพื่อนๆมาก็คือนอนหน้าหาดไม่มีบังกะโลไม่มีที่นอน
บาร์เลย
นอนแค่ทำตีไม้ไผ่นอนเอาง่ายๆ
แล้วพอแบบพายุเข้าอ่ะมันมีของเยอะไงพอมีของพัดมาเยอะก็เยอะเลยทีนี้ก็เต็มเลย
อันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างไม้มาจากบนฝั่งบ้างแต่เมื่อก่อนก็คือไม้ลอยทะเลทั้งหมด มันเป็นงานที่ออกมาเหมือนกับงานที่เราไม่มีทุนเยอะ พอให้มีทุนเยอะมันก็เลยต้องใช้หัวเยอะใช้ความคิดบางทีงานเราทำค้างไว้เพราะเราไม่มีของที่จะมาใส่แต่ว่าพอผ่านไปอาทิตย์นึงเจออันนี้ลอยมาเห็นปุ๊บเฮ้ยอันนี้ไปเข้าตรงนั้นได้ก็แบกมาอีก
ก็นี่แหละก็เป็นเรือเป็นอะไรไป มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องแบบยอมรับในคนเกาะคือว่าเขาบอกว่าถ้ามีพายุหรืออะไรมาเนี่ยมันก็พัดไปหมดเลยก็ต้องมาทำใหม่ก็ไม่เป็นไรมีความแบบปรงไหมพี่ยูน
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหมเขาบอกว่าแต่ก่อนอ่ะเรือมันลำใหญ่กว่านี้นี่ใช่ไหมใช่เรือมันลำใหญ่กว่านี้นะครับที่ทุกคนเห็นนะตรงนั้นอ่ะ
เอาหัวเรือเนี่ยเหรอ
ใช่ลำใหญ่เลยแต่ว่าถูกพัดไปแล้วถูกพายุพัดเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพายุก็พัดเอาไอเรือ แต่เป็นไม้ผมว่าผมจะต้องมาอีกแน่ๆเลยแต่ว่าเอาเพื่อนมาเยอะๆ
เมื่อก่อนเวลาเพื่อนเกาะอื่นเข้ามาเที่ยวเหมือนเกาะหาดทรายดำเขาจะวิ่งมาเที่ยวแล้วเพื่อนก็จะจอดเรือหน้าหาด พออีกคืนนึงเรือจม ได้ไม้มาทำ
เอาโจรนี่ เอาโจรนี่
จมหลายลำแล้วคือเนี่ยพอเป็นเดิงเป็นอะไรมาก็เจ้าของเรือเมาอะไรบ้าง ไม่ได้สนใจก็โดนคลื่นซัดหาดจบ
พี่ยูน เคยเจอผีไหมผี ที่เนี่ยผีไม่เจอไม่มีแล้วเคยได้ยินเขาบอกว่ามีคนมายิงเอาตำรวจยิงโจรสลัด
ยิงอยู่เอาเนี่ยพ้นหัวแหลมนี้ออกไปก็ถึงแล้วแหลมที่ยื่นออกมา
เขายิงตรงนั้นเลยเหรอ
ใช่
เขาโหดจังอะ
โจรนะ
พี่จำความได้ไหมตอนนั้น
จำได้
เอ้าพี่เกิดแล้วเหรอ
พี่ก็อยู่นี่
ผมบอกเลยเลิกทำเรือดีกว่าเล่าให้ฟัง
ไม่ทำไมเขาไม่จับอ่ะพี่ยูน
พวกนี้มันเหมือนกับมันก็โจรสลัดตั้งแต่ต้นมา
คนไทยใช่ไหมเป็นโจร
ไทยทั้งหมด5 ศพ พอยิงเสร็จตำรวจอะไรเขาก็ไปนะศพเขาก็ตั้งเนี่ยทีนี้ก็ป้าของพี่ก็เอาใส่กระสอบมู่หนี
ก็คือเขายิงแล้วเขาก็ไปเลยเขาศพก็ลอยตรงนั้นนะ
ใช่ใส่กระสอบมันตั้งอยู่หน้าหาดนั่นแหละใส่กระสอบมู่หนีผูกรวมกันแล้วก็เอาเรือลากออกไปทิ้ง
แล้วก็ไปทิ้งทะเล
ทีหลังทางเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งให้ออกไปหาญาติออกไปหาศพกันเอาเอง
เอา โคตรโหดอ่ะ
เมื่อก่อนมันเถื่อนศพลอยมาติดวันหนึ่ง8-9 ศพ
ติดไหน
ติดหาด
ติดตรงเนี้ยติดตรงที่เราอยู่เลย
ถึงว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊ก
เนี่ยพ่อผมก็เมื่อก่อนก็หายไปกับเรือเหมือนกัน
เมื่อก่อนมันเถื่อน
ได้ยัง
คือเราไม่มีมีดใช่ไหมเราเลยใช้หอยเพื่อที่จะเลื่อยมันออกมาในเมื่อมันแกะยาก
เอ้ย
ย
อุ้ยเป็นเมตรเลยเนี่ย
เมตรเลย ไอ้เหี้ยเนี่ยโคตรคม
ฉลาดว่ะ
มองมือดิ
เอาไม่เอาบาดมือกูสิเจออะไรไหม
การพุ่น
เออได้คุณก็ไปลอยได้
แต่ข้างในมีน้ำนะ แค่เชือกไหมล่ะ
เอาแค่เชือกก็ได้ ลองเหยียบแก้วนะหูตรงตีนมึงเลยนะหมีนี่เศษแก้ว
โอ้ยเหี้ยตายแล้ว ตอนนี้นะครับป๋า จะลองเอาตู้เย็น ฝาตู้เย็นไปลอยก่อนถ้ามันลอยใช้งานได้เราก็จะเอาไปแต่ถ้ามันใช้งานไม่ได้เราก็จะไม่เอาไป อย่าบอกนะว่าจะได้มุกเดิมอีกแล้วอะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดิมร้อย
เอ้ยป้า แสดงว่าลอย นี่แหละ เรียบร้อยครับได้อีกแล้วชิ้นหนึ่ง
กล้าทำอะไร
อันนี้เราต้องผูกยังไงต่อพี่ผูกอีก
เอาเชือกออกมาครับ
แค่นั้นเลย
ชั้นหนึ่งใช่ไหม
จะได้เอาเชือกเยอะๆตอนนี้งงมากเลย
กล้าก็คือเดี๋ยวมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเชือกออกมาไง
มึงตัดเลยเพื่อนอย่างนี้มันจะได้ไหมล่ะยิบหาย
เรือจะเสร็จแล้วยังแก้เชือกไม่ขาด
ผมมีความใฝ่ฝันมานานแล้วว่าแบบว่าอยากแบบมาต่อเรือกับพ่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพ่อผมไม่ได้อยู่ไง
ก็เลยเป็นพี่ยูนแทน
ใช่อยู่แทนก็เลยมีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นแล้วตอนนี้
มาแล้วลูกจ๋าเอาทำไมไม่ใช่ตรงอันนี้อ่ะ
เอาไม้ไงเอาเชือกไง
1 2 3วาง
โอ้
ไปกล้าผูกเชือกเร็วช่วยพี่ยูน
มา
อ้าวตอนนี้กลายเป็นช่วยพี่ยูนไปซะแล้ว
อย่างนี้ผิดอ่ะ
อะไรนะ
แบบนี้ผิดแบบนี้ผิด
ไปพันปะ
ไอ้แบบนี้
เนี่ยเหลืออีกตั้งหลายหลายร่องเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาโฟมยัดข้างล่างเพื่อที่จะให้มันดันขึ้นมาไหมพี่แต่ว่าต้องพลิกก่อนระวังนะก้าขาออกเลย
คอยรับคันโน้นด้วย ระวังคันด้วยก็ เราใกล้ที่จะได้ออกจากเกาะนี้แล้วสักทีนะครับทุกคนมารอดูกันว่าตอนที่เราเอาเรือออกไปเนี่ยเราจะแตกก่อนหรือว่าเรือจะแตกก่อน
ดูไว้ ดูไว้ ได้แล้ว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 ช่วยกัน แค่นี้อ้าว
เต็มซะแล้ว
ไงก็ได้ให้โฟมไม่หลุด และเรือของเราก็เสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลองลอกดูว่ามันลอกได้ไหมก็เดี๋ยวเรารอให้น้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสงบกว่านี้หน่อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามารอดู
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วตอนนี้
ตอนนี้คลื่นก็สงบแล้วดีขึ้นอ่ะเรียกว่าดีขึ้น ได้เวลาทดสอบประสิทธิภาพของเรือของพวกเราแล้ว ไป 1 2 3
ไป เราต้องออกไปจากเกาะนี้ให้ได้
โอ้ โอ้
โอ้ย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  โดนหินด้วยนะ
ลุงมาทิ้งเลยตรงนี้ ไอ้ก้าออกแรงหน่อยกัปตันครับ พอยังครับ
เอาละ มึงไม่ต้องไปหรอกเพราะมึงว่ายน้ำไม่เป็นนี่เดี๋ยวกูไปเอง
ครับแล้วคุณไปเอาเรือช่วยเหลือมารับพวกเรานะ
ได้เลย
ผมขอให้เกียรติพี่ชายของผมทั้งสอง ได้ทำการทดสอบประสิทธิภาพของเรือนี้
ครับ
ดูครับ
ถ้าเรือเราแตกนี่เราสละเรือได้เลยไหมครับ
สละได้เลยเอาตัวคุณมาก่อนไป ไปไป ไป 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 อย่าทิ้งเรือ อย่าทิ้งเรือด้วย อย่า ไปเลย กล้าถอย ไปเอาเรือมาแล้ว อย่าทิ้งเรือ อย่าทิ้งเรือ
ไอ้เหี้ยเรือทิ้งกูเรือมันทิ้งกูเนี่ย
อย่าทิ้งเรือ ดูดิระยะทางเรากับเขาอะ ไม่ออกแล้วทีว่ามันเป็นเรือไหม
เอาสิ เรารอดแล้ว
อ้าว
ที่เดิมเลย
มึงไปไกลกว่ากูประมาณ5 เมตรเอง ก็ถือว่า
สำเร็จหรือเปล่า
เอาเป็นว่ามันลอยได้
มันลอยได้ครับผมมันใช้งานได้แต่เราไปไม่ถึงเพราะว่าคลื่นซัดมาแรงมาก
ถ้าไปสระว่ายน้ำแถวจรัญน่ะลอยได้
เอาแบกไว้ไหมล่ะ แต่อย่างอื่นเลยเราขาดผู้นี้ไปไม่ได้เลยนะครับกัปตันที่ทำให้เราประกอบแพให้เป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ได้กัปตันยูนครับ นี่ เราจะจบไปกับคำคมของกัปตันยูนะครับกับงานศิลปะทำไปเรื่อยๆแล้วงานมันก็บอกเราเองว่าเราต้องไปทางไหน สำหรับวันนี้เราไปแล้วแม่ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ